มาครับ อันนี้เราจะวัดจากฐานล้อถึงล้อ อ่า ที่เท่าไหร่ครับ โอเค มาตัวถึงตัว อยู่ที่ อ่า โอเค ความสูงครับจากฐานพื้น ถึงหัว โอเค อันนี้ความยาวอยู่ที่ ยืดแล้ว สิบ เมตร เรามาดูตอนหดกัน หดแล้วจะเหลือกี่เมตร อ่า เรามาดูกัน หดมา หดมา โอเคครับ เรามาดูกัน ปึ๊บ อ่า ยืดแล้ว สิบ เมตร หดแล้วเหลือ เมตรหกสิบแปด ตีสักเมตรเจ็ดแล้วกัน โอเค
Pulang jalannya keloyoran.
เกิดสามศูนย์สี่
Giginya ompong mengerang rantau kutel mandul nyusap. Tuyul gundul kesana kesini ngambil kendul. Genderuwo tela-telo tampak loyo. Jelangkung jalannya miring-miring gitu.
เหมือนเดิม เลื่อนลงมา ตัวล็อก เหมือนเดิมอีกเช่นกันก็คือตัวล้ออลูมิเนียม ข้างในเป็นลูกปืน
Bruh.